GOT7 ทำเซอร์ไพรส์ปล่อยเพลงใหม่หลังหมดสัญญา JYP comeback แบบไม่ตั้งตัว ซึ่งล่าสุดนะครับในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสมาชิกทั้ง 7 ของ GOT7 นะครับก็ทำให้เราอากาเซ่นะครับได้ตื่นเต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ 7 หนุ่มนะครับได้โพสต์ IG Story นะครับเป็นภาพตัวภาษาอังกฤษนะครับที่เป็นปริศนาทำเอาแฟนๆลุ้นกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งปริศนาตัวสุดท้ายนะครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็แปลคำว่า Encore นั่นเองนะและต่อมาก็เฉลยด้วยการเปิดช่อง YouTube นะครับโดยคลิปแรกนะครับซึ่งปรากฏตัวหนุ่มๆทั้ง 7 คนนะครับพร้อมหน้าพร้อมตานะครับรวมทั้ง description ใต้คลิปยังบอกอีกว่านะครับ GOT7 Encore MV Teaser นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่า GOT7 เนี่ยเตรียมปล่อยเพลงแบบสมาชิกครบวงนะครับหลังหมดสัญญาอย่างเป็นทางการกับทางค่าย JYP Entertainment นะครับซึ่งกระแสตอบรับที่ร้อนแรงมากๆนะครับจนมีแฮชแท็กเกิดขึ้นนะครับก็คือแฮชแท็ก GOT7 Encore นั่นเองนะครับขึ้นอันดับ1 เทรนด์ Twitter เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน